สวัสดีครับเพื่อนๆใน EP นี้ก็จะมาพบกับเครื่องมืออีกตัวหนึ่งนะครับที่ชื่อว่า Flow AI นะครับซึ่งตัวของ Google นะครับนะเขามีเครื่องมือให้เราเนี่ยหลากหลายตัวมากนะครับที่สามารถที่จะทำวิดีโอ AI นะที่เป็น veo 3 นะครับก่อนหน้านี้นะครับนะผมนะฮะพาทุกคนเนี่ยเข้าไปใช้งานนะไม่ว่าจะเป็นตัว Canva ใช่ไหมครับซึ่งตัว Canva เนี่ยเราก็สามารถที่จะใช้งานได้ใช่ไหมแล้วก็ตัวที่เป็น Freepik นะครับก็สามารถที่จะใช้งานได้นะครับนะแต่ละวันเนี่ยนะครับมันก็จะมีการพัฒนาไปเรื่อยๆในแต่ละแพลตฟอร์มนะครับแม้กระทั่งตัวที่เป็น Google Cloud ถูกไหมครับที่ผมเนี่ยพาทุกคนเนี่ยเข้าใช้งานนะครับแล้วก็ไปจนถึงตัวที่เป็น Gemini นะตัว Gemini ก็เป็นหนึ่งในของ Google นะครับที่ผมเนี่ยฮะก็พาทุกคนเนี่ยครับได้ทดลองใช้อยู่นะครับนะและก็มาถึงเครื่องมืออีกตัวหนึ่งครับนะก็คือตัวที่ชื่อว่า Lab Google นะครับนะอันนี้ก็คือตัวที่เป็น Flow AI นะฮะเราเข้าไปที่ lab.google/flow นะครับเดี๋ยวผมจะวางลิงก์ไว้ให้ทุกคนเนี่ยเข้าไปใช้งานนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะมาไปเริ่มใช้งานเนี่ยพร้อมๆกันนะครับหน้าตาของมันนะครับพอเราคลิกลิงก์เข้ามาเนี่ยครับนะอันนี้ก็คือ lab.google/flow นะครับอันนี้ตรงนี้มันก็จะเป็นรูปร่างหน้าตาที่เป็น flow แบบนี้นะฮะหลังจากนั้นเนี่ยนะครับเราก็คลิกตรงนี้เข้าไปนะนี่คลิกตรงเนี่ย create with flow นะครับคลิกเข้าไปเลยนะครับพอคลิกเข้าไปเสร็จปุ๊บหน้าตานะครับของมันเนี่ยก็จะเข้ามาประมาณนี้เขาก็จะบอกให้เราเนี่ยนะครับนะ sign in with Google นะครับนะเราก็สามารถที่จะคลิกนะครับเข้าไปใช้งานได้นะผมลองคลิกเข้าไปนะครับพอคลิกเข้าไปเสร็จปุ๊บนะครับนะเขาก็จะขึ้นมาหน้าตาแบบนี้นะครับเราก็ลองดูนะครับว่าเอ๊ะนะฮะอ่านนะนิดหน่อยนะครับนะเรื่องของตัวที่เป็น AI นะครับหลังจากนั้นเราก็ต้องคลิกถูกไปนะครับโอเคนะครับหลังจากนั้นนะครับผมก็กด next ไปต่อนะแล้วก็ให้เราอ่านตรงนี้ให้เรียบร้อยนะครับผมก็พาทุกคนนะอ่านไปนะครับนะอ่านให้เรียบร้อยนะครับ ตรงนี้ให้เรารีวิวนะฮะเกี่ยวข้องกับนโยบายในการใช้งานของตัวที่เป็น Flow AI นะครับว่าเอ๊ะนะฮะมีเงื่อนไขอะไรบ้างนะหลังจากที่เราอ่านเสร็จเรียบร้อยนะครับแล้วก็คลิก continue นะครับต่อไปนะเขาก็จะมีเรื่องของการอัปเดตของ Flow นะครับว่าตัว Flow เนี่ยนะครับนะเป็นยังไงที่เกี่ยวข้องกับ veo 3 นะตัว veo 3 นะครับผมก็ทำคลิปเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับนะที่จะให้ทุกคนเนี่ยฮะได้ฝึกใช้นะครับประเด็นสำคัญเนี่ยมันอยู่ที่ตัวคำสั่ง prompt นะยิ่งเราเนี่ยลองฝึกใช้คำสั่ง prompt เยอะๆมากเท่าไหร่นะครับเราก็จะมีโอกาสนะครับนะได้สิ่งที่ดีเนี่ยกลับมาเนี่ยมากเท่านั้นนั่นเองนะครับอ่ะโอเคนะผมจะไปต่อนะครับกดไปที่ get start นะครับทุกคนนะครับ เข้ามาเสร็จปุ๊บหน้าตาของมันเนี่ยจะเป็นแบบนี้นะครับนี่นะตัวที่ผมใช้นะผมใช้แบบโปรนะครับตัวนี้เองนะครับนะผมก็จะได้ 1,000 เครดิตนี่นะเขาเขียนว่า 1,000 AI เครดิตนะครับในเบื้องต้นนะถ้าเกิดว่าใครเนี่ยยังไม่เคยสมัครเลยนะครับเราอาจจะต้องล็อกอินเข้าไปใช้งานก่อนนะยกตัวอย่างเช่นตัวที่เป็น Gemini นะครับเราอาจจะต้องล็อกอินเข้าไปใช้งานก่อนนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะทำให้ดูแล้วกันนะครับว่าตัวที่แบบว่าเราไม่เคยใช้งานเลยนะครับมันจะเป็นอย่างไรนะตัวที่เราไม่ได้ซื้อนะเนื่องจากว่าอันเนี้ยผมใช้แบบโปรอยู่นะอ่ะโอเคนะครับเดี๋ยวผมลองสลับนะครับมาตัวที่ผมเนี่ยนะครับไม่ได้จ่ายเงินไปนะอ่ะโอเคนะครับเนี่ยเราก็มาเหมือนเดิมนะครับกดไปที่ Create Flow นะครับนะพอกดไปเสร็จปุ๊บหน้าตาเขาจะเข้ามาแบบนี้เห็นไหมนะครับนะซึ่งหน้าตาก็จะแตกต่างกันนะครับเราจะต้องกดตรงนี้ก่อนนะผมกด Flow เข้าไปนะครับพอกดเข้าไปเสร็จปุ๊บเนี่ยฮะเขาจะมีหน้าตาเนี่ยขึ้นมานะครับเป็น Flow TV ให้เราดูนะครับสำหรับใครเนี่ยที่ไม่เคยเข้าใช้งานเลยนะครับแล้วก็กดตรงนี้นะครับ Create with Flow ซึ่งเราจะต้องทำการเลือกบัญชีแล้วก็ล็อกอินเข้าใช้งานนะครับผมเลือกมา 1 บัญชีนะครับเสร็จปุ๊บนะครับหน้าตาของมันเนี่ยจะเข้ามาแบบนี้นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยนะครับเราก็เลื่อนดูนะนี่นะฮะเลื่อนดูเสร็จปุ๊บนะครับเขาบอกว่าให้เราเนี่ยนะครับจะต้องเป็นฮะมีการนะฮะสั่งซื้อนะอันนี้ก็คือในเดือนแรกนะครับนะเขาจะให้เราเนี่ยนะครับฟรี 1 เดือนนะครับก็คือเราไม่ต้องจ่ายนั่นเองนะครับสำหรับตัวที่เป็น Google AI Pro ก็คือตัวที่ผมเนี่ยใช้อยู่นะ แต่ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยอยากที่จะแบบโอ้โหแบบทุนเหลือๆนะครับคุณก็ใช้ตัวที่เป็น Google AI Ultra นะครับอันนี้ก็จะมีสิทธิ์อะไรต่างๆเนี่ยที่เยอะกว่านะครับนะอ่ะโอเคนะครับนะผมนะครับจะเข้าไปใช้งานนะครับอ่ะผมกด Create Flow อันนี้เลยนะมันก็เข้ามาเหมือนกันนะครับนะเหมือนกับตัวที่ผมเนี่ยนะครับนะที่จ่ายตังไปนะก็คือตัว Pro นั่นเองนะครับอ่ะผมคลิกเข้าไปนะครับนี่แล้วก็กด next ไปนะครับก็อ่านเหมือนเดิมเลยนะครับแล้วก็กด continue ไปนะครับอันนี้ผมทำให้ดู 2 แบบนะครับเผื่อว่า Account ไหนไม่ได้จ่ายเงินนะครับนะหรือว่าไม่ใช่ตัว Pro นะครับมันจะเป็นยังไงเดี๋ยวมาดูกันนะครับพอกดเข้าไปปุ๊บนี่หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะครับเห็นไหมนะฮะหลังจากนั้นนะครับเขาก็จะให้เราเนี่ยนะครับดู Flow TV อ่ะโอเคนะครับเราก็ต้องเลื่อนมาข้างล่างนะครับซึ่งจริงๆถ้าเกิดว่าใครเนี่ยจะใช้งานนะครับนะเราจะต้องลงทะเบียนกับเขานะก็คือนี่ฮะลงทะเบียนเนี่ยใช้งานก่อนนะครับพอเราเข้าไปนะครับนะกด get ไปเสร็จเรียบร้อยนะครับเขาจะขึ้นมาหน้านี้เราจะต้องอัปเกรดเป็น AI Pro ก่อนนะซึ่งพอเราอัปเกรดเป็น AI Pro เสร็จเนี่ยนะครับเราก็กดตรงนี้นะ get Google AI Pro เนี่ยนะครับนี่นะอันนี้นะครับนะพอกดเสร็จปุ๊บนะครับต้องบอกว่าเราจะต้องลงทะเบียนนะฮะจ่ายเงินกับเขานะแต่ว่าในเดือนแรกเนี่ยเราได้ใช้ฟรีนะครับแต่ว่าเดือนต่อๆไปเนี่ยเราอาจจะต้องจ่ายนะครับเดือนละ750 บาทต้องบอกงี้แล้วกันนะครับถ้าเกิดว่าใครเนี่ย ลงทะเบียนเสร็จปุ๊บใน 1 เดือนนะเสร็จแล้วคุณก็ ไม่อยากจ่ายต่อนะครับ คุณก็ไป cancel นะ อันนี้ก็คือแบบที่ใครเนี่ยยังไม่เคยลงทะเบียนเลยนะอ่ะสมมุติว่าตอนนี้นะครับนะเราลงทะเบียนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับนะถ้าเกิดว่าใครลงทะเบียนไม่ได้นะ คุณก็แอดไลน์มาที่ Line @ครูยูแล้วกันนะครับมาสอบถามเพิ่มเติมนะเอาล่ะทุกคนหลังจากที่เราลงทะเบียนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราจะมาดูว่าหน้าตาของเจ้าตัว Flow เนี่ยมันจะมีอะไรนะที่น่าสนใจบ้างนะครับอ่ะเราเข้ามาเสร็จเรียบร้อยนะครับ เนื่องจากว่าตรงนี้ผมจ่ายไปแล้วนะครับนะก็คือแบบโปรนะครับนะเราจะต้องเป็นแบบโปรเท่านั้นนะครับถึงจะใช้งานได้ณวันนี้นะอนาคตเนี่ยก็ไม่แน่เขาอาจจะเปลี่ยนไปเรื่อยนะครับนะเราสามารถที่จะget more AI credit ก็คือซื้อเพิ่มได้นะ ซึ่งตอนนี้ผมมีเนี่ยนะครับ 1,000 AI credit อ่ะผมลองคลิกเข้าไปดูซินะครับมีอะไรบ้างเนี่ย1,000 AI credit เนี่ยนะครับเนี่ยต่อเดือนนี่คือต่อเดือนนะเราสามารถที่จะ add ได้นะก็คือกดเพิ่มได้นั่นเองนะครับ แล้วถ้าเกิดว่าเราเนี่ยนะครับอยากใช้แบบโอ้โหแบบ unlock เลยนะจุใจเลยเนี่ยนะครับนะ12,500เนี่ยนะครับต่อเดือนเนี่ยนะครับเราสามารถที่จะใช้ฟีเจอร์ที่เป็นแบบพรีเมียมก็คือแบบที่เป็น Ultra ไปนะนี่เห็นไหมครับ Google AI Ultra นะครับซึ่งคุณก็อาจจะต้องไปจ่ายเพิ่มเติมนั่นเองนะเนื่องจากว่าเป็นคลิปที่แบบเริ่มต้นนะสำหรับคนแบบใหม่ๆนะครับดังนั้นผมก็จะอธิบายให้ดูหลายๆ ส่วนนะครับว่ามีองค์ประกอบอะไรบ้างนะเราเข้ามาตรงนี้เลยนะครับนี่เห็นไหม New Project นะครับคลิกเข้าไปเลยนะครับNew Project นะครับพอกดเข้ามา New Project เสร็จปุ๊บนะฮะอันนี้ก็คือนะฮะวันที่ 11 นะครับนะที่เราเนี่ยนะครับจะลองมาดูว่ามันมีอะไรให้น่าสนใจบ้าง ก็แน่นอนครับ อันนี้ก็จะเขียนว่า generate a video with text เราสามารถที่จะเปลี่ยนข้อความนะเป็นวิดีโอได้ ซึ่งเราก็ทำมาค่อนข้างเยอะแล้วโอเคไหมนะครับนะซึ่งตรงนี้นะครับเราก็คลิกเข้าไปดูได้นี่นะครับ เปลี่ยนข้อความเป็นวิดีโอนะครับนะอันนี้เปลี่ยนเฟรมนะเปลี่ยนเฟรมเนี่ยคล้ายๆเป็นภาพนะครับเราสามารถคลิกเข้าไปดูได้นะ ตรงนี้นะครับเบื้องต้นนะฮะตัว text ก็คืออันนี้ใช่ไหมนะครับเราสามารถที่จะ copy ข้อความลงมานะครับเบื้องต้นนะครับสมมติผมมีข้อความเสร็จเรียบร้อยปึ้งนี่นะครับผมก็วางข้อความที่เป็นคำสั่ง prompt ลงไปนะครับหลังจากนั้นนะครับผมก็กดตรงนี้โอเคไหมนะเพื่อที่จะให้มันแบบประมวลผลนั่นเองนะครับเปลี่ยนข้อความเนี่ยเป็นวิดีโอประมาณนี้นะทุกคนนะครับ เสร็จปุ๊บนะครับถ้าเกิดว่าเราเนี่ยนะครับนะอยากที่จะได้ข้อความนะครับ พวกนี้นะเราก็ไปในสิ่งที่ผมเคยสอนมานะครับ เราอาจจะใช้ตัวนี้นะครับนี่ไง Veo 3 prompt ถูกไหมนะครับนี่ตัว Veo 3 prompt เนี่ยนะครับนะเราสามารถที่จะสั่งมันเลยอยากได้อะไรนะครับ สมมุตินะผมอยากได้นะครับนะสร้างนะครับ Veo 3 นะครับ prompt นะอันนี้เราก็พิมพ์ไปนะครับ เราอยากได้อะไรเราก็บอกมันนะครับทุกคนนะ ผู้หญิงนะครับนะ กำลังนะดื่มนะครับรังนกอันนี้คือแบบโฆษณานะเครื่องดื่มรังนกอะไรเงี้ยนะครับนะแล้วดูว่าตัว prompt เนี่ยนะครับเขามีอะไรมาให้เราเราก็ไปเปลี่ยนโอเคไหมเนี่ยผมให้ trick นะให้คำแนะนำไปว่า1นะครับนะตัวฉากฉากเป็นยังไงนะครับนะอันนี้ถ้าเกิดว่าเราอยากได้ภาษาไทยนะฮะเราก็ไปเปลี่ยนนะให้มันสั่งภาษาไทยไปนะครับนี่เห็นไหมอาจจะมีทั้งไทยทั้งอังกฤษผสมกันมานะครับนี่ฮะ นี่นะครับ โอเคนะครับแล้วก็ขอก็ได้นะขอภาษาไทยนะครับ ทั้งหมดนะครับสมมตินะครับนี่นะครับมาแล้วฉากนะเธอกำลังจิบรังนกอะไรก็ว่ากันไปนะสิ่งสำคัญอันนี้ก็คือขวดรังนกนะฮะแท้ใสสะอาดนะครับนะหญิงสาวชาวเอเชียอายุ 28 ปี อันนี้ก็คือเป็นรายละเอียดพร้อมนะครับที่เราสามารถแบบปรับแต่งได้ตามที่เราต้องการเลยนะทุกคนมุมกล้องนะครับการกระทำกำลังทำอะไรอยู่นะครับนะจัดองค์ประกอบของภาพนะครับตัวแสงเป็นยังไงสไตล์รูปภาพเราอยากได้แบบไหนนะครับการออกเสียงนะครับนะ ดื่มรังนกแท้นะอะไรเงี้ยนะครับอันนี้คือเราสามารถที่จะไปฝึกใช้ตัวที่เป็นแบบ Veo 3 prompt อันนี้นะครับเราก็จะได้ prompt ออกมานะครับนะผมก็จะแนะนำว่าตอนที่เราไปใช้นะครับเรา ให้มันแปลภาษาไทยใช่ไหมแล้วก็ให้มันแปลกลับเป็นภาษาอังกฤษนะครับนะขอ prompt เป็นภาษาอังกฤษเงี้ยนะครับเขาก็จะสลับเป็นภาษาอังกฤษให้กับเรานะครับพอได้ภาษาอังกฤษเสร็จปุ๊บนะครับเราก็ไปนะฮะเอาไปสั่งมันก็อาจจะดีกว่านะผมเข้าใจว่าตัวภาษาอังกฤษนะครับมันน่าจะดีกว่าภาษาไทยนะพยายามฝึกพร้อมกันแล้วกันนะครับคอร์สนี้นะครับก็จะเน้นไปสำหรับคนที่ไม่มีพื้นฐานทางด้าน AI เลยนะและคุณเนี่ยอยากที่จะทำ AI นะครับไม่ว่าจะเป็น AI ตัวนี้ครับทุกคนนี่นะเนี่ยเราสามารถที่จะ
นี้เราจะมาวาดภาพและเรียนรู้เรื่องสีกันครับเด็กๆชอบสีอะไรครับ
ทำสิ่งที่เรียกว่าเพลงเด็กได้ นะผมทำให้ดูนะ
สีแดงสีเขียวสีเหลืองสดใสสีน้ำเงินสีม่วงสนุกไปกับสีสีส้มสีชมพู
นี่คือยกตัวอย่างนะครับ อันนี้คือตัวอย่างที่เราสามารถที่จะทำเงินนะจากเพลงนะซึ่งใช้ AI เนี่ยในการร้องเพลงได้ให้เห็นไอเดียนะนี่คืออีกหนึ่งตัวอย่างครับนี่
หนูจะทำตามสัญญา
<laughs> อันนี้มาจาก veo 3 นะนี่นะครับ
ขอเวลาอีกไม่นาน
นะ อันนี้คือมาจาก veo 3 นะครับนะแล้วก็อันนี้แต่อันนี้เป็นเรื่องเล่านะครับใครที่เกิดว่าทำสายเรื่องเล่านะ
หนู
ณท้องทะเลกว้าง มีเรือใบโจรสลัดชื่อเสียงเกรียงไกรล่องลอยอย่างสง่างาม
อันนี้คือสายเรื่องเล่านะครับและอีกอันนึงก็คืออันนี้จะเป็นคนที่ชอบขายสินค้าแล้วก็ใช้
ทันเดอร์สกาย
AI เนี่ยในการขายสินค้าเป็นอินฟลูเอนเซอร์นะครับเดี๋ยวเรามาดูว่า
นี่คือ Galaxy S24 Ultra มือถือยกระดับการถ่ายภาพของคุณ
นะ เนี่ยเราสามารถทำแบบนี้ได้นะอันนี้ไม่ใช่คนจริงๆนะครับอันนี้คือ
กล้องหลัก 200 เมกะพิกเซล
AI นะ
พร้อมเลนส์ซูม optical 5 เท่า
กำลังขายสินค้าอยู่
และ 10 เท่า ให้คุณเก็บทุกรายละเอียดได้อย่างคมชัด
เห็นไหมคือนี่ตัวอย่างนะครับที่จะอยู่ในคอร์สนี้โอเคไหมเนี่ยครับก็คือคุณก็จะได้เอกสารต่างๆนะที่เป็นอีบุ๊กนะครับพร้อมวิดีโอนะครับเรียนออนไลน์นะเรียนที่ไหนก็ได้นะครับอันนี้ ผมเนี่ยนะครับก็ใช้ประสบการณ์นะทั้งทางด้านในเรื่องของการทำ YouTube แล้วก็ทางด้านเรื่องของ AI เนี่ยมาช่วยทุกคนนะครับ อ่ะโอเคนะครับ กลับมาที่นี่นะครับนะกลับมาที่นี่นะ ผมจะอธิบายในเบื้องต้นก่อนแล้วกันนะครับนะอันนี้คือ text to video นะครับ หลังจากนั้นมีอะไรอีกนะครับ นี่ก็คือ frame to video ผมคลิกเข้าไปนะครับ ตัว frame to video เนี่ยนะครับ เราสามารถที่จะเลือกอะไรได้นะครับ เลือกเป็นเฟรมได้นะครับ ตัว frame video เนี่ยนะครับ เราสามารถที่จะกดพวกภาพนะอย่างนี้นะ ก็คืออัปโหลดภาพหรือว่าข้อมูลต่างๆเข้าไปได้นะครับนี่นะครับนี่นะสามารถที่จะอัปโหลดภาพหรือว่าข้อมูลต่างๆเข้าไปนะฮะนี่คือสามารถที่จะ generate ภาพขึ้นมาเองก็ได้นะครับนี่ฮะเขาเขียนว่า generate ภาพนะครับผมก็ลองคลิกดูแล้วกันนะครับนี่นะ ลองดูนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยเขาบอก text to image นะเราสามารถที่จะใส่ข้อความนะครับลงไปเพื่อให้มันแบบgenerate ภาพมันก็คล้ายกับเครื่องมือ tool ต่างๆนะที่เราเนี่ยนะครับนะใช้กันอยู่นะแต่ว่าสิ่งสำคัญก็คือเราจะต้องมี text หรือว่ามีคำสั่ง prompt ก่อนนั่นเองนะครับนี่นะตัวนี้คือเฟรมนะครับมาตัวนี้นะครับ อ่ะโอเคนะครับ เราสามารถที่จะทำอะไรได้นะครับ ใส่ภาพลงไปนะครับนะนี่คือใส่ภาพลงไปได้นะครับเนี่ย generate นะหลังจากนั้นนะครับนี่ก็กดนะครับเลือกอะไรครับ การ pan มุมกล้องต่างๆ นี่เห็นปะสามารถเลือกได้หมดเลยนะครับ เห็นไหมนี่นะครับ เลือก pan มุมกล้องต่างๆได้ นะครับ นี่นะ สามารถเลือก pan มุมกล้องต่างๆ ได้หมดเลยนะครับ แล้วก็มีอะไรได้อีกนะครับ ตรงนี้นะฮะไอ้ตรงนี้เนี่ยเขาบอกว่ามันจะได้เฉพาะที่เป็น Google AI Ultra เท่านั้นต้องบอกงี้แล้วกันนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูนะครับนะตอนที่เราทำนะเป็น text video ผมสมมุติเป็น text video ก่อนแล้วกันนะครับ อ่ะอันนี้นะครับเราจะต้องเลือกนะครับอีกหนึ่งอย่างนี่นะครับ เลือกอะไรนี่ให้ output ออกมาเนี่ยนะครับต่อ prompt ก็คือสั่งเข้าไป 1 อันเนี่ยให้มันออกมากี่อัน อันนี้คือเลือกเป็น1นะครับหลังจากนั้นเนี่ยนะครับโมเดลที่เราเลือกเขามีให้เลือกอะไรบ้างเนี่ยมี Veo 3 Fast นะครับนะ Veo 2 ก็มีนะครับมี Veo 3 ที่เป็น Quality นะครับอันนี้ก็จะเป็นตัว Quality นะครับก็น่าจะใช้เครดิตที่มันสูงกว่านะครับผมเลือกตัว Fast ละกัน นี่เลือกนะเขาบอกว่าถ้าเป็นตัว Fast เนี่ยเราใช้ 20 เครดิตนะครับเปลี่ยนเป็น Quality ใช้ไปเท่าไหร่ 100 โอ้โห เครดิตกระโดดขึ้นทันทีนะครับนะอ่ะโอเคนะครับนี่คือตัว Fast นะครับนะเป็น Text to Video นะครับอ่ะในเบื้องต้นเรา setting เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวผมนะครับจะวางลงไปเลยแล้วกันนะครับทดลองนะทดลองนะทุกคน Text to Video เดี๋ยวเรามาลองพร้อมกันนะครับว่ามันจะเป็นอย่างไรนะสำหรับตัวที่เป็น Veo 3 ที่อยู่ใน Google Flow นะครับอ่ะโอเคนะทุกคนไปพร้อมกันเลยปึ้งนะครับเห็นอย่างหนึ่งเลยเขาบอกว่าเนี่ยครับนี่นะ เหมือนกับว่าเมื่อกี้มีขึ้นคำสั่งเตือนนะครับว่า fail นะเพราะว่าเหมือนกับเราเนี่ยจะใช้ได้เฉพาะที่เป็นภาษาอังกฤษเท่านั้นนะนี่นะฮะการพูดภาษาไทยเนี่ยนะครับเหมือนกับว่า <laughs> ไม่ได้นะครับ ดังนั้นเนี่ยนะครับผมจะลองดูนะครับ translate นะครับให้ มันเป็นภาษาอังกฤษนะครับอ่ะลองดูนะ ให้พูดภาษาอังกฤษแล้วกันนะครับคือวันนี้นะครับมันอาจจะภาษาไทยเนี่ยนะครับอาจจะยังไม่ได้นะแต่ว่าเดี๋ยวลองพูดเป็นภาษาอังกฤษนะครับปุ๊บอ่ะโอเคนะเมื่อกี้นะครับเราลองมีภาษาไทยเข้าไปนะครับมันไม่ยอมนะครับนะอ่ะเดี๋ยวเราลองเป็นภาษาอังกฤษทั้งหมดเลยนะครับเดี๋ยวไปพร้อมกันทุกคนปึ้งนะครับ เนื่องมาจากว่าต้องบอกว่าอันนี้เป็นการที่ผมเนี่ยได้ลองไปกับเพื่อนๆเลยนะได้แก้สมัครนะครับแล้วก็พาทดลองใช้นะครับถ้าเกิดว่ามันใช้ภาษาไหนไม่ได้คุณก็เปลี่ยนแค่นั้นเองนะครับแต่ว่าตัวที่ใช้ภาษาไทยได้แบบเจ๋งๆตอนที่เราได้สอนแล้วก็คือในตัวที่เป็น Gemini โอเคนะนี่ก็ไปใช้ตัว Gemini นะสำหรับภาษาไทยนะครับแต่ถ้าเกิดว่าภาษาอังกฤษนะครับนี่เห็นไหมมันเนี่ยก็ประมวลผลให้แล้วนะครับแต่คงอีกไม่นานนะครับผมก็คิดว่าเดี๋ยวภาษาไทยเนี่ยนะครับนะก็คงจะใช้ได้นะครับคุณก็อาจจะใช้ที่เป็นภาษาไทยเนี่ยอยู่ในคำสั่งพร้อมเนี่ยได้นั่นเองนะครับอ่ะโอเคนะครับเดี๋ยวเรารอนะรอนี้นะครับซึ่งนะครับระหว่างรอนะครับผมพาไปดูนะตัวที่เป็น Gemini นี่คือตัว Gemini ที่ผมอ่ะใช้ไปนะครับแล้วก็สั่งคำสั่งเนี่ยเป็นภาษาไทยนะครับคุณสามารถที่จะใช้ตัว Gemini เนี่ยใช้ได้เช่นเดียวกันนะครับทดลองนะ เห็นไหมอันนี้ นะฮะแต่ว่าอันนี้เนี่ยคือตอนที่ผมเนี่ยสอนไปครั้งที่แล้วก็คือว่าเราเพิ่มภาพเข้าไปถูกไหมครับเสร็จแล้วให้มันอธิบายสินค้า เห็นปะนะครับเขาก็มีตัวละครแล้วก็พูดภาษาไทยได้ด้วยนะครับ เนี่ยฮะเนี่ยคือผมใส่คำสั่งนี้ลงไปใช่ไหมเสร็จแล้วเนี่ยก็เลยอัพรูปลงไปได้ด้วยนะครับอันนี้ก็คือวิธีการอัพรูปเนี่ยก็ไม่ยากนะครับนะผมทวนให้อีกครั้งหนึ่งนะสมมุติว่าใครยังไม่เคยเข้าใช้งานเลยนะครับนี่ฮะคุณไปที่วิดีโอนะครับแล้วก็อัปโหลดรูปนี่ไม่มีอะไรนะครับ อัปโหลดรูปเข้าไปนะครับคุณก็ใส่รูปที่เป็นรังนกเข้าไปหลังจากนั้นคุณก็ใส่คำสั่ง prompt นะครับพอใส่คำสั่งเสร็จปุ๊บเนี่ยนะครับคุณก็กด submit ตรงนี้นะมันก็จะประมวลผลให้นะนั่นเองนะครับไม่มีอะไรพอเสร็จเรียบร้อยนะครับเราก็จะได้ตัววิดีโอเนี่ยประมาณนี้โอเคไหมนี่ นะครับอันนี้คือจากตัว Gemini นะทวนให้อีกครั้งหนึ่งนะครับเผื่อว่าใครเนี่ยหลงลืมอันนี้ใช้ภาษาไทยได้อันนี้ผมเปรียบเทียบให้เห็นนะว่าตอนนี้เองเนี่ยครับตัว Flow เนี่ยนะครับมันเนี่ยไม่รองรับภาษาไทยนะแต่ว่าไม่นานนะครับผมก็คิดว่าเดี๋ยวเราก็คงแบบว่าได้ใช้นะอันนี้ก็ถ้าเกิดว่ามันใช้ได้ภาษาไทยแล้วนะครับคุณก็ทำเหมือนปกติที่ผมทำให้ดูนะครับก็เปลี่ยนเป็นภาษาไทยในช่วงที่เราพร้อมไปนั่นเองนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูพร้อมกันนะครับ
Start a good day by taking care of yourself from the inside. 100% real bird's nest, the secret to beautiful, healthy skin that you can feel.
คือรังนกเนี่ยเขาก็ไปหาขวดมา <laughs> โอเคไหมเป็นขวดใสอะไรเงี้ยนะครับ ประมาณนั้นอันนี้คนเนี่ยค่อนข้างที่จะครบสมบูรณ์นะครับแล้วก็รูปร่างหน้าตาสวยงามตามที่เราอยากได้นะครับเอามาโฆษณานะครับอันนี้ก็จะเป็นตัว Flow นั่นเองนะ ไม่พลาดความรู้ดีๆที่ทำเงินออนไลน์ให้กดติดตามครูยูไว้ใน YouTube Facebook TikTok แชร์บอกเพื่อนที่คุณรักด้วยนะครับ